สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2568 นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้งานจัดเก็บรายได้ กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ออกบริการรับชำระภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์อสม.หมู่ที่ 2 บ้านสันแกนลอน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวน 2 หลังคาเรือน ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมกับสมาชิกสภาดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ล้มขวางถนน หมู่ที่ 1 บ้านต้นผึ้ง หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร ได้มอบเช็คเงินอุดหนุนสำหรับดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ 2568 ให้กับคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 20,000 บาท รวมทั้งหมด 7 หมู่บ้าน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด งานจัดเก็บรายได้ กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ออกบริการรับชำระภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ตลาดน้ำโท้งหมู่ที่ 3 บ้านไหลท่า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวน 1 หลังคาเรือน ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายสมพรคำลำปาง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง ติดตามการดำเนินงานซ่อมแซมถนน โดยการเอาหินคลุกมาเทบนพื้นผิวถนน เพื่อให้การสัญจรที่สะดวก หมู่ที่ 1 บ้านต้นผึ้ง หมู่ที่ 2 บ้านสันแกนลอน และหมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2568 นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ที่พาดสายไฟ บริเวณซอยรุ่งทิวา และขอขอบคุณอาจารย์จิรวรรณใจงาน ที่สนับสนุนน้ำดื่ม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุง สำรวจลูกน้ำยุงลาย และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาน้ำดิบบอนหวาน หมู่ที่ 2ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ทาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายวรวุฒิ ทาวังกัน นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพ การเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินถล่มในพื้นที่จังหวัดตาก ณ ห้องประชุมแม่สอดบอลลูม โรงแรมเซ็นทาราไรซ์แม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่กองช่างติดตามการดำเนินงานซ่อมแซมถนนโดยการเอาหินคลุกมาเทบนพื้นผิวถนนเพื่อให้การสัญจรที่สะดวก หมู่ที่ 7 บ้านสันปะตึง งานจัดเก็บรายได้กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ออกบริการรับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์อสม.หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 นายสัญชัย ประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุง สำรวจลูกน้ำยุงลาย และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โรงเรียนบ้านต้นผึ้ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ระมาด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันแกนลอน นายอลงกรณ์ อารามกูล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน และนายพงกิติ ปูอ้าย ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ การใช้ Generative AI พลิกกระบวนการงานจังหวัดตากให้รวดเร็ว ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ทาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินงานซ่อมแซมถนนเบื้องต้น โดยการเอาหินคลุกมาเทบนพื้นผิวถนน เพื่อให้การสัญจรที่สะดวก บริเวณซอยสันลมจอย หมู่ที่ 4 บ้านแม่ระมาด